สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอ่อคลิปนี้เนาะ เอ่อจะ มาแกงหน่อให้กับ คุณผู้ชม <laughs> ได้กินกันนะครับ ได้กินนี่ไม่ได้กินได้พอ <laughs> หน่อนี้ซื้อลูกกาดมานะครับ เนี่ยได้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหางด้วยกัน หกสิบบาท กิโลหกสิบบาทนะครับ เพิ่นว่า เอ่อเป็นหน่อหวานนี่นะนะ อันดับแรก ต้อง แกะหน่อก่อนครับ ตอนนี้หน่อ แกะออกมาได้ ได้ตีครับคุณผู้ชม เอ่อเปลือกมันตี <laughs> ต้องล้างก่อนครับ ตอนนี้ เราก็ซอยเป็นแผ่นบางๆนะครับ กำเมืองว่ายักหน่อไว้นะ <laughs> ยักหน่อคืออย่างนี้ จุบชุบเหมือนปอกมะม่วงอะ เนี่ยฮะบางๆนะครับ เพื่อที่จะเอาไปต้มแล้วเอาไปแกง ถ้ามีดมัน ปอกยากก็เอามีดปอกกันเลยครับคุณผู้ชม <laughs> นี่ฮะหน่อขาวเลยครับ กินกันจะหืนๆหน่อยได้นักละพ่องกันนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับสี่ห่างเนี่ยได้นักพ่อง เนาะเดี๋ยวไปต้มกันครับ ตอนนี้หม้อนะครับ เอ่อ ใส่น้ำลงไปก่อนนะฮะเนี่ย ใส่เข้าไปจนหมดขวดเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อเปิดแก๊สนะฮะ โอเคติดแล้ว เอ่อหน่อนี่ก็ เนี่ยฮะใส่หน่อเข้าไปหมดเลยครับ มีเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือน้ำใบย่านางเนี่ยนะครับ เราก็เอาใส่ลงไปเลย น้ำใบย่านางเนี่ยอันนี้ซื้อมาถุงละห้าบาทสองถุงนะครับ มันจะทำให้หน่อเนี่ยต้มแล้วหวานนะครับเนาะก่อนที่เขาจะใส่เครื่องปรุงต่างๆลงไปนะครับ อันนี้ก็อย่ามามัดแน่นแต่ว่า <laughs> นี่แหละครับ <coughs> ต้มไปเรื่อยๆประมาณสักสิบห้านาทีเนาะนะ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะครับ ต้มเมินๆกับตึงแบบเปื่อยนองนี่นะครับ ก็เอาเป็นว่ารอจนน้ำมันลงทำสักหน่อยเนาะแล้วก็ความหวาน ของใบย่านางกับหน่อนี่มันก็เข้ากันก็ ก็เดี๋ยวเราจะไปในระหว่างที่นอรอหน่อเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำ น้ำพริกกันนะครับเนาะ มีวิธีการยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้ก็พริกหนุ่มนะครับใช้พริกหนุ่มเนาะนะพริกพริกได้ก็ได้ครับแต่มันก็ลำลำดีพริกหนุ่มพริกหนุ่มมันก็หวานดีไปอย่างนะครับตอนนี้เราจะใช้พริกหนุ่มอยู่ เอ่อทั้งหมด เนอะหนึ่งสองสามสี่ห้า เอ่อ หกเม็ดหรือว่าหกแกนตัวกันนะครับเนาะ มีพริกหนุ่ม มีหอมแดง มีหอมขาวนะครับที่จะต้องจีหรือว่าปิ้งนี่นะนะ กันอย่างอาหารของกินฝรั่งเหมือนกันเนาะพริกเขาก็ปิ้งเหมือนกัน <laughs> ของกินเมืองเขาก็ปิ้งเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ พริกก็จีเออปิ้งเรียบร้อยนะครับอันนี้เขาก็ปิ้งเนาะบน <laughs> แต่ปิ้งแต่ว่า หอมแดงนี่เขาใช้จีเอาครับเนี่ยจีก็คือใส่เข้าไปเลยครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยจีเข้าไปเลย นี่ฮะ คนเมืองว่าจี อันนี้กะปิก็ต้องจีเหมือนกันนะครับ อันนี้เลือกใจกะปิกาเรือใบ <laughs> นะฮะนี่กะปิกับจีน้อยหนึ่งนะครับ บางคนเปิ้นก็บ่จีนะครับ เพราะว่าแต่ว่าจีก็หอมดีไปอย่างนะครับ กับข้าวเมืองอะไรอย่างทุกอย่างถ้าจีมันจะหอม ย่างไฟแย่ครับ ตอนนี้ก็ได้กะปิแล้วเนาะนะฮะได้พริกแล้วนะครับ ได้พริกแล้วพริกหนุ่มหอมแดงจีนะครับ แล้วก็หอมขาวจีนะเนี่ยกะปิกะปิกันรูดแล้วค่ะเนี่ยใส่ไปด้วยกันนะครับจากนั้นก็ตามด้วยหอมขาวจีนะครับ แกะเอากาบมันออกครับเนี่ย เอาก็ตั้งในมันหวานดีนะครับผมแกะไปเรื่อยๆอันนี้ก็หอมแดงครับ หอมแดงจีก็เอาเปลือกมันออกเต็มไหม้นะฮะ เอาไว้ตั้งในเนาะเสร็จแล้วก็ตำทุกอย่างเข้าด้วยกันครับคุณผู้ชมเนี่ย <coughs> ตำไปเรื่อยครับตำให้มันเรียก <laughs> อ่าตอนนี้ก็ละเอียดเรียบร้อยแล้วครับนี่ตอนนี้เขาก็ปิ๊กมาพอที่หม้อต้มหน่อของเรานะครับ น้ำก็จะเขียวๆขุ่นๆจากน้ำใบย่านางเนี่ยเนาะนะฮะแต่ว่ารอให้น้ำมันแห้งกันสักหน่อยนึงครับตอนนี้ต้มเมินๆเนาะให้หน่อมันบ่หืนนะครับต้มกับใบย่านางนี่รับรองหวานแน่นอนครับบางคนก็ต้มกับใบอ้อยนะครับการแกงหน่อแบบเมืองๆจะอี้นะใส่ใบย่านางนี่มันเมินครับคุณผู้ชมครับมันต้องเอามาต้มกับอันใบย่านางเงี้ยฮะใช้เวลาเมินครับส่วนใหญ่เพื่อก็แกงง่ายๆก็ลามแบบอย่างนะครับ <coughs> ในระหว่างที่รอน้ำเดือดนี่นะครับหัวใจสำคัญของแกงหน่อแบบเมืองๆ <laughs> ก็คือฮ้านี่นะครับนี่ฮะ ฮ้านี่ต้องเป็นฮ้าละปูนนะครับ ไปเอาฮ้าที่อื่นมันก็บ่ลำเนาะ ฮ้าเจียงไฮ้ก็รสชาติประมาณอย่าง ฮ้าลำปางก็รสชาติประมาณอย่าง แต่ผมว่าการฮ้าละปูนนะครับ คนเจียงไฮ้มากินก็ยังติดใจเลยว่าฮ้ามันลำ นี่ครับเราก็เอาน้ำที่ต้มหน่อเนี่ยฮะใส่เข้าไป ใส่เข้าไปครับ แล้วเราก็เอาปากเนี่ยสับสับสับ สับเพื่อให้ ฮ้ามันละเอียดนะครับเนาะ แล้วเราก็งินเอาก็น้ำมัน ปลาร้าก็ออกแล้วนะครับนี่นะฮะ ก็เอาน้ำปลาร้าเนี่ยใส่เข้าไปในหน่อเลยครับ เนี่ยฮะต้มไปด้วยกันเนี่ยครับ ถ้ายังเหลือน้ำปลาร้าอยู่ปลาร้าอยู่เราก็ซับต่อนะครับเนี่ย หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาพริกที่เราตำตะเกียนะนะฮะ ที่มีพริกหนุ่มหอมแดงหอมขาวจีกะปิจีนะครับ ใส่เข้าไปในแกงหน่อเลยครับน้ำต้มหน่อนี่นะอ่าแล้วก็กลนครับคุณผู้ชมครับ คลุกเคล้าเข้าด้วยกันนี่นะครับ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับ ใส่เกลือนี่ก็รสชาติก็ลำไปคนละอย่าง กับอัน น้ำปลานะครับ น้ำปลาก็จะรสชาติออกไปอย่างหนึ่ง เกลือก็จะรสชาติไปอย่างหนึ่ง เนี่ยหน้าตาของแกงหน่อใส่ใบย่านาง หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ น่ากินก็ฮะ กับข้าวเมืองเมือง อืม กลมกล่อมกลมกล่อม อ่าโคกนี่ก็ล้างให้หน่อยคุณผู้ชมครับใส่น้ำล้างครก <laughs> กับข้าวเมืองนี่ลำบ่ลำนี่สุดท้ายอยู่ที่ คนฮ้องว่า น้ำล้างครกนี่แหละครับ อืม สุดท้ายนะครับคุณผู้ชมก่อนจะยกออกนี่นะครับ หัวใจสำคัญ ลำบ่ลำก็คือใบก้มก่อก็ว่าใบอ่าอย่างก็ แมงลักนะครับ คนละอย่างกับหัวหัวละพานะฮะ นี่ฮะล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ใส่ไปเลยครับ แล้วก็กลนครับ จะมีกลิ่นหอมของ ใบก้มก่อแล้วก็ใบแมงลัก บางคนเพิ่นก็ใส่ใบ อย่างก็จำชื่อบ่ได้ เอ่อคล้ายๆต้นผักชีอ่ะเดี๋ยวเนอะ อ่าใบหอมแย่นะครับบางคนก็ใส่ใบหอมแย่ก็หอมไปแหมอย่างหนึ่งแล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนนี่ก็เอาน้ำปูใส่ไปตวย <laughs> ตอนแกงเลยนะครับก็ล่ำไปแหมอย่างนึงนะคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่แหละครับ สุดท้ายก็ตักใส่ถ้วย อ่า ตอนนี้แกงหน่อก็มาแล้วนะครับที่โต๊ะคุณผู้ชมครับ วันนี้กินกับ อันนี้ของบนดอย ต้องกินกู้กับของทะเลครับ <laughs> ปลาบึกปลาหมึกนะฮะ ปลาบ้วงนะครับแล้วก็มีปลา อย่างปลาหวานนะฮะเนี่ย รสชาติเป็นอย่างไรนะครับ ลองกินกับข้าวนึ่งนะครับเนี่ยลองจิ้มพอก่อนอืม อืม มันยังสุดยอดขนาดครับ ลองเอาไป ทำตาม ตัวได้นะครับเนาะ อืม กับข้าวเมืองเมืองนี่นะครับคุณผู้ชมครับจะให้ลำๆเนี่ยต้องกุ้ยเอานะฮะเนี่ย แล้วก็ใส่ปาก แล้วก็ กินครับปลาบ้วงอืม เหมาะ จะได้ ลองเอาสูตรนี้ไปทำไปเนี้ยพอได้นะครับ แกงหน่อใส่ใบย่านาง ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ ข้าวก็จะข้าวแล้วครับ